สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะผมจะเอารถคันนี้มาเซลล์นะครับสำหรับท่านใดที่หารถใช้งานอยู่นะครับคันนี้ก็เป็น Toyota Hilux Vigo ปี 2549 นะครับหรือว่าปี 2005 นะครับคันนี้ก็ เล่มเอกสารพร้อมโอนสีสันสวยทั้งคันรถพร้อมใช้งานเลยนะครับผมนะฮะท่านใดที่หารถใช้อยู่คันนี้นะครับมีโปรโมชั่นก็คือ เติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนส่งลูกค้านะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรี200 กิโลเมตรเลยแล้วกันนะครับคันนี้ปกติส่งฟรีแค่100 กิโลนะฮะคันนี้ขอส่งให้ นะครับ200 กิโลเมตรฟรีนะครับแล้วก็แถมนะครับเปลี่ยนของเหลวให้ทั้งคันไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ แถมกล้องติดรถยนต์ยี่ห้อ อย่างดีให้อีก1ตัวนะครับส่วนเมมลูกค้าไปเอาซื้อใส่เองนะครับไม่กี่บาทนะฮะมาชมสภาพกันนะครับสีสันสวยตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกเป็น พรีรันเนอร์ 3.0 ตัวสูงนะครับนะฮะวีโก้ยางก็เป็นยางบริสโตนนะฮะ ปี 2020 ปีเยอะปียังสูงอยู่นะครับดอกยางยังเยอะๆ บันไดข้างสมบูรณ์แบบนะครับสีสันสวยทั้งคันภายในนะครับภายในไม่มีฉีกขาดสวยๆแบบนี้คอนโซลสวยๆนะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับเบาะแคปสวยๆแบบนี้นุ่มๆนะครับ นะฮะมาดูที่เล่มเอกสารคันนี้นะครับผมเล่มเอกสารพร้อมโอนไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ มีออกแทนรายการเต็มเฉยๆนะครับผมก็คือรายการไม่ว่าจะต่อภาษีหรือใดๆต่างๆนะครับก็จะมีการเปลี่ยนเล่มนะครับ เครื่องยนต์ 3,000 นะฮะแรงม้าที่163แรงม้าภาษีไม่มีไม่ขาดนะครับผมนะฮะพฤศจินะฮะ66นะครับอีกหลายเดือนนะครับ หน้า18ไม่มีชำรุดสูญหายเล่มไม่มีชำรุดสูญหายมีเพียงแค่แผ่นป้ายทะเบียนสูญหายนะครับธรรมดานะครับ นะครับ แล้วก็แอร์ภายในก็คือแอร์เย็นนะครับใช้งานได้ปกติส่วนเครื่องเล่นเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับตัวนี้เหมือนมันติดอยู่แต่มันไม่มีเสียงนะครับเดี๋ยวดูให้หลังคาสะอาดสะอ้านนะครับจับซักฟอกแล้วนะครับความเดิมนะฮะ เดิมเม็ดอาร์คทุกเม็ดยังอยู่ครบนะครับไม่มีความไม่ได้พ่นสีเข้ามานะครับคันนี้นะฮะ นะครับ ราคาเบาๆนะครับราคานี้นะครับขอเป็นราคานี้นะครับมีจัดส่งฟรี200โลนะครับแล้วก็มีนะครับ แถมกล้องให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับสีสันสวยนะครับกันชนสวยนะครับช่วงล่างนะครับ พ่นกันสนิมให้เรียบร้อยด้วยนะครับพื้นกระบะสวยๆแบบนี้นะครับ นะครับ เม็ดอาร์คพวกนี้เดิมๆนะครับเดิมหมดเลยอันนี้เป็นคราบดินเฉยๆนะครับ เดิมนะครับแม็กไลเนอร์นะครับก็ สภาพสวยอยู่สภาพดีนะครับไม่เคยเจาะใส่ roll bar ไม่เคยเจาะใส่คอกนะครับผมนะฮะ ยางดี4เส้นนะครับคันนี้นะครับมาดูฝั่งนี้เดี๋ยวผมพาลองขับนะครับ นะสีสันสวยๆเลยนะครับผมนะมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้นะครับนี่ครับ สวยๆแบบนี้นะครับ สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับเพจสติ๊กเกอร์อยู่ครบความเดิมนะฮะไม่มีความแน่นอนเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะครับ นะฮะ ไม่ได้สาดสีเข้ามาด้วยนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูห้องเครื่องนะฮะแล้วก็พาลองขับ เอาเปิดผิดอันนะฮะเมื่อกี้เปิด ฝาถังน้ำมันนะครับ มาดูกันมาดูห้องเครื่องนะครับผม นะฮะเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ดูเครื่องยนต์นะครับโอ้สูงมากเลยครับ ถ่ายคนเดียวนะครับก็จะค้ำคนเดียวขอค้ำตรงนี้แล้วกันนะครับ น็อตนะฮะไม่แกะไม่ถอดนะครับก็คือ นะครับเก็บสีแบบไม่ถอดนะครับเพราะว่า รถนะฮะมันยังคงความเดิมพวกซีลต่างๆพวกนี้ยังเดิมสติกเกอร์เดิมนะครับซุ้มซอกพวกนี้เดิมๆแก้มไม่ถอดไม่แกะเพจมอกอยู่ครบนะครับ L ชัดเจนแบตดีนะครับแล้วก็น็อตดำนะสติกเกอร์พวกนี้ แล้วก็เลขคานยังเดิมอยู่เดิมหมดนะครับ เดิมทุกจุดมีตัว ABS ด้วยตัวนี้ได้เป็นระบบเบรก ABS ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวจะพาดูเครื่องยนต์ แล้วก็จะพาลองขับนะครับตัวนี้ก็เป็นกุญแจรีโมทติดตั้งนะครับเขาติดตั้งมาแล้วนะครับก็ใช้งานค่อนข้างแม่นยำนะครับไม่มีปัญหาเลยสำหรับกุญแจรีโมทนะครับ มาดูนะครับ มาดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีไอแน่นอนเครื่องดีนะครับผมนะฮะ หม้อน้ำนะครับมาดูหม้อน้ำ เปิดแรกๆก็จะมีแรงดันหน่อยเพราะว่าเราขี่มานี่ก็ นะครับหลายกิโลอยู่นะครับนี่นะครับน้ำยาไม่ขาดสีน้ำยายังคงปกตินะครับระดับน้ำก็ถึงฟูลตรงนี้นะฮะจริงๆส่วนมากจะเติมตรงนี้ คนส่วนมากจะมักจะเติมตรงนี้นะฮะจริงๆมันจะโบขึ้นมันเพราะว่า ระดับฟูลนี้คือระดับที่พอดีเวลามีความร้อนนะครับมันก็จะขยายตัวเวลาเย็นมันก็จะลดลงอยู่ระดับเดิมนะครับผม นะอย่าไปเติมเยอะเกินแต่ว่าถามว่าเติมเยอะก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันโบออกเองของมันนะครับ นะครับเดี๋ยวพาลองขับนะครับทีนี้ เดี๋ยวผมพาลองขับหารถใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังนะฮะคันนี้ ก็ตั้งราคาอยู่ที่ 249,000 บาทนะครับ 249,000 บาทได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะฮะซื้อจากผมไปเอาไปใช้ได้เลยนะครับเอาไปโอนต่างจังหวัดได้เลยนะครับนะฮะก็มี แถมในเรื่องของของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้นะครับแล้วก็เติมน้ำมันให้เต็มถังขี่ไปเลยนะครับ นะฮะแล้วก็แถมกล้องติดรถยนต์อีกสักหนึ่งตัวนะครับผมเป็นของดีด้วยลูกค้าเอาไปใส่เมมเอานะครับผมนะฮะเครื่องเล่นเดี๋ยวผมหาใส่ให้ตัวใหม่นะฮะตัวนี้มัน ติดแต่ไม่มีเสียงนะครับเดี๋ยวผมไล่ดูให้นะครับก่อนจัดส่งลูกค้า นะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับขอยูเทิร์นกลับก่อน นะครับ เป็นตัวสูงนะครับก็ค่อนข้างใช้งาน สะดวกสบายหน่อยนะครับเพราะว่าเข้าพื้นที่เข้าไร่เข้าสวนหรือว่าไปต่างจังหวัดค่อนข้างง่าย นะฮะลุยน้ำลุยโคลนนะครับก็ถือว่าพอได้นะครับนะฮะพอรถมันตัวมันสูงนะครับมันจะสูงกว่าเขาสูงกว่าพวกถ้าไปเทียบปีเดียวกันนะครับตัวนี้สูงเพราะว่า วีโก้เขาจะวางแหนบไว้บนเพลานะครับนะฮะสำหรับตัวสูงนะครับ มันก็จะได้ความสูงมากนะครับ smart มากนะครับ นะฮะ คันนี้ก็ 249,000 บาทนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราลองขับนะครับผม นะครับขับคนเดียวเดี๋ยวผมลองวิ่งสาดโค้งช่วงล่างไม่ต้องไปทำอะไรนะครับผมหายห่วงได้เลยช่วงล่างก็ เต็มระบบนะครับช่วงล่างก็มีโช้คดีอยู่แล้วนะครับไม่มีออดออดแอดแอดนะครับนะโช้คไม่มีปัญหายางดีนะครับแล้วก็เครื่องดีนะครับผมนะฮะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์แบบเกียร์ไม่มีปัญหาไม่หลุดไม่หลวมนะครับผมนะฮะ นี่ครับการเข้าโค้ง ความเร็วก็อยู่ที่70นะครับ ความเร็ว70ก็ โอเคนะครับแต่ว่าวีโก้มันจะทำความเร็วแล้วสาดโค้งแรงไม่ได้นะครับเพราะว่ารถมันค่อนข้างสูงนะครับมันจะดีดตัวมันจะมีจุดตรงนี้แหละนะครับแต่ว่าการขับขี่ก็คือออกตัวเกียร์2ได้สบายๆนะครับสำหรับ Toyota โค้งนี้จะลึกหน่อยนะครับ เราต้องเข้าในหน่อย นะครับได้อยู่นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรานะครับวิ่งออกไปถนนใหญ่เดี๋ยวผมพาซัดดูว่าอัตราการเร่งสำหรับวีโก้มันดีแค่ไหนนะครับทำไมคนถึงใช้วีโก้นะฮะหนึ่งมันได้ความเหนียวความทนนะครับเป็นรถแบรนด์หลักด้วยนะครับนะฮะเป็นรถแบรนด์หลักค้าขายเวลาจะขายก็ขายง่ายนะครับผมนะเวลาใช้ก็ปัญหาน้อยอะไรหาได้ง่ายอะไรเยอะแยะนะครับสำหรับ Toyota นะครับ นะแล้วก็อัตราเร่งมันดีด้วยผู้หญิงขับง่ายออกตัวง่ายไม่ดับนะฮะออกตัวไฟแดงนะฮะออกตัวเกียร์1ก็ได้เกียร์2ก็ได้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมพาวิ่งถนนลองดูนะครับลองซัดดูว่า มันทำความเร็ว0ถึง100นะครับ มันทำได้ดีไหมนะครับรถวิ่งออกดีไหมอืดไหมนะครับมาดูกัน นะครับ นะฮะรถเยอะ เดี๋ยวรอรถมาก่อนนะครับผม นะครับ โอ้ยสับเป็นโดดเลยนะครับนี่เกียร์2นะฮะ นี่เกียร์3นะครับ นี่เกียร์4นะครับสับเกียร์4นะครับ100แล้วนะครับผมนะฮะก็คือมันได้แรงม้าค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ Toyota Vigo เป็นเครื่องคอมมาเร็วก็จะดีแบบนี้นะครับผมนะฮะ แป๊บเดียวนะครับ120 103ต้องถอนคันเร่งนะฮะ ระยะทางก็ประมาณ ไม่เกิน300โลนะครับไม่เกิน200 300 เมตรนะครับก็ถึง100นะครับความเร็ว กับตัวเกียร์2อันนี้ออกตัวเกียร์2นะครับนะฮะนี่เกียร์2นะครับ ลองกดคันเร่งดูนะครับมาเร็วนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบ VN Turbo นะครับเป็นเทอร์โบเปรผันนะครับผมนะฮะแรงม้า163แรงม้าเลยนะครับ นี่ถึง100แล้วนะครับประมาณ100เมตรนะครับ100เมตร ก็ถึง100นะครับ นะครับประมาณนี้ไม่ได้ใส่เกียร์5เลยเพิ่งถึงเกียร์4นะครับ สนใจคันนี้ 249,000 บาทนะครับ 249,000 บาทนะครับ สนใจโทรมาที่เบอร์ 0982744279 ID Line 094 นะครับ 4754441 นะครับอยากจะดูรถตัวจริงคันนี้รบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีติดนัดติดจองท่านสามารถมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับของแถมนะครับอีกทีนะครับก็คือแถมกล้องติดรถยนต์ให้1ตัวลูกค้าไปใส่เมมเอาของดีด้วยนะครับไม่ใช่ของนะครับถูกๆที่ใช้งานไม่ดีนะครับพวกนี้ผมใช้นะครับ3ปี4ปียังไม่มีปัญหานะครับนะฮะทนความร้อนทนต่างๆถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างทนทานนะครับแล้วก็เปลี่ยนของเหลวให้น้ำเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย นะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรี200กิโลเมตรนะครับย้ำคือคันนี้เฉพาะคันนี้นะครับ200กิโลเมตรส่งฟรีนะครับแล้วก็นะครับ คันนี้เติมน้ำมันให้เต็มถัง เปลี่ยนเครื่องเล่นให้ตัวใหม่ด้วยนะครับ 249,000 บาทนะฮะ คุ้มมากๆนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอย่าลืมติดต่อสอบถามมานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ